ผมอยากรู้ครับว่าถ้าเราสามารถทานน้ำอสุจิของตัวเองได้หรือเปล่าครับ
ได้แน่นอน
แล้วถ้าผู้ชายผ่าไฟแดงของผู้หญิงส่งผลต่ออวัยวะเพศของผู้หญิงหรือเปล่าครับ
โดยปกติผู้หญิงเนี่ยจะมีช่วงที่มีประจำเดือนใช่ไหมลูกถูกต้องไหมเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกซึ่งมันอยู่ข้างในช่องคลอดนะไม่ใช่ข้างหน้านะมันจะเปิดออกแล้วก็มีเลือดประจำเดือนไหลจากมดลูกถูกต้องนะครับทีนี้ในอวัยวะนั้นผู้หญิงเนี่ยมันมีแบคทีเรียอยู่เหมือนกันพอมันมีเลือดมันก็มีอาหารเยอะขึ้นเพราะแบคทีเรียก็เจริญเติบโตเร็วขึ้นขณะเดียวกันถ้าเธอเอาของฝ่าเข้าไป แล้วอวัยวะของเธอมันไม่สะอาดอ่ะ มันก็มีแบคทีเรียเข้าไปอีก ตกลงมันได้เลือดมันก็โตขึ้นโตขึ้นแล้วประตูปากมดลูกมันเปิดอยู่ไปไงแบคทีเรียก็เข้ามดลูกสิจ้าเธอ เข้าเสร็จก็อาจจะเข้าไปที่ท่อนำไข่เข้าไปช่องท้องได้ก็จะเกิดช่องท้องอักเสบมดลูกอักเสบเขาจึงห้ามว่าตอนมีประจำเดือนถ้าไม่จำเป็นก็อย่าฝ่าไฟแดงถ้าจะฝ่าก็ต้องสะอาดเช่นผู้ชายต้องใส่ถุงยางอนามัยให้เต็มที่ผู้หญิงก็ต้องทำความสะอาดให้ดีเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดไม่ให้มีการติดเชื้อถูกต้องไหมแต่รอสัก 3-4 วันมันจะเป็นอะไรไปไหม แล้วก็ใช้วิธีการอื่นก็ได้ใช่ไหมลูกคือบางทีพวกเราเนี่ยนั่งนึกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันน่ามากเลยนะ มันเป็นมโนเข้าใจไหม พอลองทำจริงๆอ่ะลองถามผู้หญิงที่ช่วงนั้นมันหนืดไหมลูก กลิ่นเกินมันก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมอารมณ์ก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหมครับสู้เก็บไว้ทำตอนอารมณ์ดีดีกว่า เพราะนั้นอย่าไปฝ่ามันฝ่าไฟแดงก็ชนคนติดคุกอะไรทั้งหลายเหมือนกันแหละ
แล้วน้ำอสุจิที่บอกกินได้เนี่ยมันมีสารอาหารหรือมันมีประโยชน์อะไรไหมคะคุณหมอ
<laughs> ไอ้คำว่าน้ำอสุจิกินได้จำไว้ลูกต้องไปน้ำอสุจิที่สะอาดนะถ้ามาติดโรคติดเข้ามามาเข้าปากก็ติดเหมือนกันนะเข้าตรงนั้นก็ติดในน้ำอสุจิจะมีโปรตีนเล็กน้อย มีแร่ธาตุสังกะสีพอประมาณแล้วก็มีน้ำตาลฟรุกโตสอีกเล็กน้อย นะก็แค่นั้นเองอะเนาะกินไข่ไก่สักฟองดีกว่าเยอะ
รักคืออะไร